สวัสดีค่ะ พบกับคลิปแรกของต้นปี 2568 นะคะ วันนี้จะพาไปลองชิมอาหารที่ร้านเฝอตี้นายอยู่ที่ซอยพระราม9 49 นะคะ อาหารก็จะมีหลากหลายมาก แต่ว่าเราก็สั่งมาได้แค่ไม่กี่เมนู เพราะว่าเราไปกันแค่ไม่กี่คน ก็จะมีเฝอ มีข้าวเกรียบปากหม้อ มีแหนมเนือง มี ยำขนมจีน ประมาณนี้ที่เราสั่งมา เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าตาของอาหารที่เราสั่งมาวันนี้ว่าจะน่ากินขนาดไหน เริ่มต้นที่เมนูแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแหนมเนือง ก็จะมีมาประมาณนี้ ก็คือตัวแหนมผัก แล้วก็เครื่องเคียงต่างๆ ก็จะเสิร์ฟมาให้พร้อม ตัวนี้ก็จะเป็นยำขนมจีน ก็จะใส่กุ้ง หมูยอ แล้วก็หอยแมลงภู่ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มของ ข้าวเกรียบปากหม้อ อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงของเฝอ จะมีซอสมาให้ด้วย มีกะปิ มีพริกสด เฝอก็จะสั่งเป็นเฝอริบอาย ก็จะมาแบบมีเดียมมีเดียมหน่อย น้ำซุปก็นัวมาก สามารถทานได้แบบไม่ต้องปรุงเลย หรือจะใส่พริกนิดนึงเพื่อเพิ่มความแซ่บก็ได้ นี่จะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อ เสิร์ฟมาคู่กับน้ำจิ้ม แล้วก็จะมีผักมาให้